รีวิวเวฟ125 R นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี 61 ยังขาดไม่เกินนะครับ ต่อภาษีได้ปกติ คันนี้ทำคลัตช์มือนะครับ ลูก 54 น่าจะประมาณนะครับคาบูเอ็นโปนะครับ แล้วก็ท่อเดินคอเลต ล้อน้ำเงินนะครับ ซี่ลวดไม่ขึ้นสนิม มียางหลังหมด ตามสภาพนะครับ ชุดสีก็ยังเงาอยู่นะครับ จะมีตำหนิฝั่งซ้าย ล็อกเบาะปกตินะครับยูบ็อกไม่หัก เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ คาบูเอ็นโปนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะ มีลงยันด้วยนะครับคันนี้นะ นี่รอยถลอกนะครับ นี่ที่ตำหนินะครับ ชิ้นนี้แตกนะ ที่เหลือก็ปกตินะครับ รถติดง่ายนะครับ ระบบไฟติดครบนะ แต่รถไม่มีแบตนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ดัง ไฟสูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่มีควันนะ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ